เราได้ทอดผ้าป่าเสร็จแล้วเราก็เดินทางไปยังลุมพินีวันสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติในระหว่างทางเราก็ได้แวะเก็บบุญ คือเก็บเสบียงบุญไประหว่างทางไปด้วย ตามมาชมเลยค่ะว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง และไปสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์ด้วยค่ะ
ทอดวัดป่าเอ้ยทอดผ้าป่าวัดแรกที่อินเดียวัดเชตวัน ได้ยอดห้าหมื่นรูปีค่ะ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา สถานที่ที่พระพุทธเจ้า แสดงปาฏิหาริย์ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมา เยอะมากเลยค่ะ คนที่กำลังขึ้นก็ กำลังมาข้างหลัง ส่วนที่ อยู่ข้างหน้าก็กำลังเดินอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันค่ะ แต่เขาบอกว่าห้ามเหนื่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดแรงเราก็บอกว่ามีกำลังนี่ก็ย้อน ไปด้านหน้าค่ะ นี่ทุ่งนา ผจญภัยค่ะแสวงบุญ ถนนตรงนี้ก็ เป็นดินเป็น ขี้โคลนนะคะ ถ้าฝนตกลงมาก็จะ เป็นโคลนเลยค่ะ ขึ้นไปเรื่อยค่ะ นี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่ง แต่ว่าดูเหมือนกับว่าทางจะเดิน ไปฝั่งโน้นค่ะ ไปค่ะแสวงบุญ สู้ๆสู้ๆไปด้วยกันค่ะ โอ้ตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ เสด็จที่แสดง ที่พระพุทธเจ้าแสดงพระปาฏิหาริย์ค่ะได้ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วค่ะ นี่ก็ซากที่ยัง เหลือให้เรากราบไหว้บูชาและระลึกถึง ท่านค่ะ เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์อยู่ที่นี่ และเราก็กำลังเริ่มสวดมนต์ตามครูบาอาจารย์ และจะนั่งสมาธิทีหลังค่ะ มันเป็นห้องเล็กๆเดินเข้าไปแต่ว่าไปไม่ถึงไปได้แค่นี้ ชมได้แค่นี้ค่ะ ไม่ได้ถ่ายค่ะ เมื่อกี้นี้ ได้ไหว้พระสวดมนต์ที่พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ทีนี้เราก็ลงไปฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง พวกเราที่ขาไม่ดีเพราะมันชันมันเดินลำบากก็เลยเดินย้อนมากลับ มาทางนี้ค่ะ ครูบาอาจารย์ก็ลงไปฝั่งโน้น นั่นค่ะ ทางเดินลำบากมากๆค่ะ ทางนี้ที่เดินได้อีกฝั่งโน้นเดินไม่ได้เลยมันอันตรายค่ะ ดูถนนหนทางสิคะมัน มันขึ้นยาก แต่เราก็ต้องขึ้น เราก็จะต้องมาให้มันถึงจุดหมายปลายทางค่ะ สาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆทุกบุญ ทุกความดีที่เราไปปฏิบัติ บูชา นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
เราออกจากวัดไผ่กุสินาราแล้วเราก็จะไปกรุงสาวัตถีค่ะ เมื่อกี้เราได้ไป สวดมนต์ขอพรสถานที่ที่พระพุทธเจ้า แสดง ปาฏิหาริย์หรืออิทธิฤทธิ์นะคะแสดงปาฏิหาริย์บนเขา ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้ว แล้วก็กำลังจะไปที่สาวัตถี จะไปที่วัด
วัดลุมพินีจะไปค้างที่วัดลุมพินีคืนหนึ่งค่ะ จะไปที่พระพุทธเจ้าประสูติ กว่า กว่าจะไปถึงก็เย็น คงจะดึกนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ทิเบต เราก็จะข้ามเขตไปอะค่ะ เราจะใช้การเดินทาง สองร้อยสิบเอ็ด กิโลค่ะ
ช่วงที่เราเดินทางไปทิเบตไปสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติเป็นหนทางที่ไกลมากเลยค่ะ นั่งเครื่องแล้วยังจะนั่งรถบัสไปตั้งหลายชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็แม่เพ็ญก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมทิวทัศน์ที่อินเดียค่ะว่าเมืองอินเดียน้ำดีข้าวของก็ดูอุดมสมบูรณ์มากอาจจะเป็นช่วงๆก็ได้ค่ะ ช่วงที่เราอยู่บนรถบัสนะคะ เราก็จะฟังธรรมะไปตลอดเส้นทางเลย พระอาจารย์ก็จะให้ธรรมะเราไปให้ความรู้ แล้วแม่เพ็ญก็จะถ่ายถนนหนทางให้เพื่อนๆได้ชมด้วยว่าถนนนั้นมันไม่ง่ายเลยค่ะ ขับรถ ก็มีช่วงไวช่วงช้าและดูถนนสิคะ มันลำบากลำบนมากๆเลย เป็นถนนลูกรัง เดินทางลำบาก แต่ว่าใจเราสู้ค่ะ จิตใจไม่ได้อยู่ที่ถนนหนทาง แต่จิตใจเราอยู่ที่ เส้นทางที่เราไปหาพระพุทธเจ้า ก็คือพระพุทธเจ้าเป็นจุดมุ่งหมายของเราที่เราจะไปค่ะ รถก็โยกไปโยกมาพระอาจารย์ก็ กำแน่นเลยค่ะ พวกเราก็ดู ถนนไปคือให้เพื่อนๆได้ชมด้วยว่าถนนมันเป็นอย่างนี้มาราธอนมากๆ แต่เราไม่ย่อท้อนะคะ แม่เพ็ญก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม ได้ชมทั้งทิวทัศน์ทุ่งนาแล้วก็ถนนหนทาง แต่ว่านั่งด้านหลังนะคะ มันก็เลยคือลุกยืนไม่ได้แล้วก็ไปถ่ายไม่ได้ มันจะเซมากเลย และอีกอย่างหนึ่งพระก็ นั่งตรงที่เราเดินนะคะ เดี๋ยวจะเซไปโดนพระเข้า แม่เพ็ญก็ถ่าย คร่าวๆพอให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศไปด้วยค่ะ แล้วก็ครื้นเครงกับการฟังเทศน์ด้วย เพราะว่าท่านเทศน์ให้ ความสนุกสนานด้วยค่ะ ให้ปัญญาให้ความรู้ เทศน์ได้ดีมาก ท่านไม่เคยเหนื่อยไม่เคยบ่น ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเลย พวกเรามีกำลังใจมากค่ะ และเทศน์ไปด้วย ฟังไปด้วยค่ะ แล้วก็พวกเราก็พักผ่อนกินขนมก๊อบแก๊บเข้าไปดูถนนหนทางดูทิวทัศน์ไปด้วย อันนี้ถ่ายถนนหนทางให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ มันไม่ใช่ที่จะ เดินทางอย่างได้ อย่างสะดวกแต่ว่า มันเป็นการ คือลำบากแต่ว่าเราพูดไม่ได้ มันเป็นความตื่นเต้นและดีใจ ที่เราจะไปกราบพระพุทธเจ้า แม่เพ็ญก็จะให้พระท่านเทศน์ <laughs> พวกเราก็ตื่นเต้นกับถนนหนทาง ให้ความสนใจกับถนนหนทาง พระอาจารย์ท่านก็ <laughs> มองหนทางเหมือนกันค่ะ
เรายืนรอเข้าห้องน้ำอินเดียกันค่ะ คิวยาวเหยียดเลย ตอนนี้โอเคแล้ว ช่วงนี้ช่วงตะวันกำลังจะตกดินท้องฟ้าดูสวยค่ะ แต่กลิ่นกลิ่นในสถานการณ์ตรงเนี้ย แปลกมากเลย <laughs> มันมันมันเหม็นเนาะ มันต่างกลิ่นเนี่ย ทุ่งนาอินเดียกับบ้านเมืองอินเดีย ฝั่งเดียวกัน และฝั่งนี้ที่รถเราจอดค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง เอ้ยเอ่อหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะถึงประเทศทิเบตแล้วค่ะ ไปกราบพระพุทธเจ้าของเราตามทุกที่ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันที่เราจอด เพื่อเข้าห้องน้ำค่ะ จะดูเป็นอย่างนี้ <laughs>
สทตาจาอิทาตาจาหิตัสเม สังฆัสสาหังนิยาเยเม สาริรันเชวิตันติกัง หังจาริ
แม่เพ็ญก็ให้เพื่อนๆได้ชมถนนแล้วค่ะว่าถนนมันมีหลากหลายประเภทมากเลยค่ะ มาราธอนมากๆ แต่ก็สนุกไม่เหนื่อยเลยค่ะ ถึงเหนื่อยแต่จิตเป็นบุญค่ะ ขออนุโมทนาสาธุให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ และขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ